สวัสดีครับ วันนี้ มาเจอบ้านหลังหนึ่งครับ สวย สวยหมายความว่าการจัดฮวงจุ้ยครับ ได้มุมครับ บ้านในแต่ละหลังพื้นแต่ละที่นี้ไม่ใช่ว่าเราจะได้ ปลูกบ้านได้ในตำแหน่งที่เหมาะตลอดนะครับ แต่มาดูที่บ้านเนี่ยบ้าน จัดฮวงจุ้ยดีมากครับ อยู่ที่มุม เรา เลยเอาเป็นตัวอย่างมาให้เพื่อนเพื่อนดูนะครับ ฮวงจุ้ย ด้านหน้าด้านข้างที่เห็นนะครับ พื้นที่ว่างว่างเยอะมาก แต่เขา ใช้พื้นที่ เป็นสวน หย่อมและก็ วางตำแหน่งบ้านอย่างสวยครับ ออกแบบ ถ่ายมาฝากเพื่อนๆนะครับ เผื่อประทับใจ ลองเอาไป ออกแบบได้ครับ ฮวงจุ้ยนี้ก็สำคัญครับ การสร้างบ้าน ต้องมีที่ว่างเยอะ จัดได้ดีมากครับ ผมดูนะครับ สวยมาก ด้านหน้า ด้านมุมด้านข้างนะครับ ให้เห็นแล้วก็มีสวน ครับ สวัสดีนะครับที่ได้ มาเจอบ้านดีและถ่ายฝากเพื่อนๆขอบคุณนะครับที่ติดตาม